สองงวดติด เราทำได้สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลย เข้ามาแล้วกดไลค์ให้ปอด้วย กดแชร์ให้ปอด้วย เราถูกสองงวดติด เออเขาถูกสองงวดติดพี่น้องเอ้ยหีตี <laughs> ถูกสองงวดติดค่ะ งวดที่แล้วฟันที่ศูนย์ งวดนี้ไม่มีศูนย์เลยเนาะ เออเขาถือเลขไหมพี่น้อง ถือเลขหนูหนูได้แสนหนึ่งค่ะ ไทเดอร์ มาเร็วๆเมื่อนี่ทาบ่มีผู้ใดแชร์ให้หนูบ่ปล่อย อืมหนูหนูบอกแล้วว่า หนูขอแต่คนแชร์สำนัน มัก มักบ่มักซื้อเอาหนูบอกแล้ว นะคะเลขหกคู เลขหกคูบ่ถือว่าหลายเด้อค่ะหนูหนูบอกไว้ก่อนว่าเลขหกคูบ่ถือว่าหลาย บางคนเล่นเป็นสิบเป็นเศร้าคูผู้เด้อ แล้วถ้าสิว่า ถ้าสิว่า อืม ถ้าสิว่าแบบว่า เฮ็ดยากหรือว่าซื้อยากจั่งซี้หนูจะปล่อยให้ก่อนหนูบอกแล้วว่าหนูจะปล่อยให้ก่อน หนูจะปล่อยให้ก่อน ทุกๆงวด มื้อนี้ปล่อยชุดแรกมันสิมีอยู่สองชุด แต่ละชุดจะมีอยู่แค่สามหาง นะคะจะเหมือนแบบนี้ นี่ จะเหมือนแบบนี้ พอถึงวัน หนูก็สิเฮ็ดแผนแบบนี้ให้ แล้วก็ เอ่องวดที่แล้วนี่พอทำพอได้มาพอได้มาห้าสี่กับห้าสองก่อน อืม พอพอถึงจะปล่อยรวมกันอะไรเงี้ย อืมแชร์เด้อบ่แชร์มื้อนี้คนถึงคนบ่ฮอดบ่หยังนี่โอ้ยหนูบ่ให้ได้เอา อืมแต่ว่าถามว่าหนูก็อยากให้บ่หนูอยากให้อยู่ค่ะหนูอยากให้ตลอดอะ บ่แพงดอก บ่ขี้ถี่บ่ขี้ถี่ นะคะ สามร้อยกว่าคนสามร้อยกว่าคนนี่คนละหนึ่งแชร์หนูขอคนละแชร์เดียวหนูให้เขาสองงวดติด ถ้าบ่ถ้าบ่ซอยแชร์หนูบ่ให้อีหลีงวดนี้ นะคะเลขของหนูมีหกคู่ไผวานหลายออกไปเรื่อยๆบ่ต้องติดตามหนู เด้อค่ะชุดแรกปอจะปล่อยให้ไปหาซื้อกันก่อน สำหรับคนที่ อยากได้เลขก่อนปอจะให้แบบนี้แหละเลขออกหนึ่งหรือสองวัน <coughs> เลขออกหนึ่งหรือสองวันปอจะมาให้เลย นะคะปอจะมาให้เลยปอสิแพ้แว่มาให้เลย <laughs> แม่นบอแม่ปอปออาจจะเป็นคนพูดจริงจังหน่อยนะทุกคนก็พูดขำๆพูดอะไรก็ได้เด้อ สิว่าโอ๊ยอีฮาปอแม่บ่กล้าเว้านำสิว่าได้เนาะ งวดนี้ งวดที่แล้วหนูว่าห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ หนูให้หนูให้หาจังได้กับหามาล้านเปอร์เซ็นต์อีหลีเบิ่งตัวคูโลด งวดนี้ เด่นที่ ปอให้เด่นเก้านะคะ ระวังมากที่สุดคือตัวนี้ เดี๋ยวหนูจะทำตัวสีแดงๆให้ แต่ว่าถามว่า หนูมักตัวนี้ล่ะ แต่ถามว่ามักแปดบ่มักอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าถ้ามันชนหนู หนูหนูหนู หนูบ่ค่อยอันนั้นปานใด อ่ะ พิมพ์เลขเก้าขึ้นมาหนูให้เด่นเก้านะ เด่นมาเลยที่เก้านะคะ สูตรสูตรเอาเอาสูตรสองไปเลย นะคะเด่นมาเลยที่เก้า เอาสูตรสองเอาสูตรสองถ้ามันชนถ้ามันชนหนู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 เปลี่ยน เดี๋ยวรอรอชุดที่สอง นะคะ อืม เก้านะ ระวังมากที่สุดบอกแปดด้วยได้ไหมไม่เออ ข้าสกัดตัดไปเลย <laughs> ตัดไปเลยตัดไปเลยว่าเป็นอย่าง นะคะตัดไปเลยตัดไปเลยของหนูมันจะมีสองชุดถ้าถ้าตัดแปดออกแล้วมันจะมันจะบอแมนแล้วค่ะมันจะเป็นเก้า อืม หนูก็เลยหนูบ่ได้ให้สูตรแปดเด้อ อ่ะ แคปหน้าจอ รัฐบาลไทยแคปแคปหน้าจอแล้วส่งให้ปอหน่อยนะ งวดนี้สัญจรค่ะจ้า งวดนี้สัญจรนะแม่ แคปหน้าจอรัฐบาลไทย ชัดเจนไหม ชุดแรกนะชุดแรก ตามลายงวดแล้ว ชุดแรกนะชุดแรก มักตัวใดใส่ตัวนั่น มักตัวใดใส่ตัวนั่น เลขสัญจร ซื้อยากมากลูกแมนค่ะแมนแมน แต่คนก็ถูกหวยนะแม่ เดี๋ยวนี้คนเลขสัญจร คนจะถูกหวย เดี๋ยวนี้นะหนูว่ามันเปลี่ยนเปลี่ยนไปละ อืม หนูหาแผนสำรองไปอยู่ยังล่ะ นะคะชุดแรกนะทุกคนแคปให้หน่อยนะ <laughs> ให้แล้ว เน้น เก้าสี่ ชอบซื้อนะ ไม่ชอบผ่าน ให้เน้นที่เก้าสี่ ลองเก้าสื่อบทโหลด เก้าเก้าหนึ่งเก้าสาม เก้าสี่ ออกเก้าสองซะ <laughs> ขอให้ขอให้ถูกหวยนะรวยๆเฮงๆปังๆทุกๆคน ปอไม่